ฮูโก้ Ekitike ให้สัมภาษณ์หลังเกม เปิดตัวพรีเมียร์ลีก เกี่ยวกับความรู้สึกในนัดเปิดตัวพรีเมียร์ลีก ผมคิดว่ามันเป็นผลงานที่ดี แต่ยังทำได้ดีกว่านี้ สิ่งสำคัญคือชัยชนะ และสภาพจิตใจที่เราแสดงออกมา เราอยากชนะเพื่อแฟน ๆ ที่มาวันนี้ และเพื่อโจต้า ผมดีใจแทนทุกคนครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องพัฒนา ผมยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำให้ดีขึ้น เพื่อช่วยทีมให้ได้มากที่สุด และผมมั่นใจว่าจะพัฒนาขึ้นได้อีก เกี่ยวกับคำแนะนำจากสล็อตและการเล่นแบบถอยต่ำลงมาบ้าง มันค่อนข้างเป็นธรรมชาติครับ แต่ก็ต้องปรับตัวเพราะที่นี่ ฟุตบอลเข้มข้นกว่า กองหลังแข็งแรงกว่า และมีพื้นที่น้อยกว่าที่เยอรมนี ผมเลยพยายามลงมาเชื่อมบอลแล้ววิ่งหาช่องด้านหลัง เราต้องหาวิธีที่ถูกต้องในรายละเอียด เพราะการเล่นแค่ดี มันไม่พออีกต่อไป เกี่ยวกับประตูแรก ผมดึงกองหลังมาเชื่อมบอล โชคดี บอลเด้งกลับมา เลยจบสกอร์ได้ง่าย แต่ต้องมีสมาธิหน้าประตูทำงานของตัวเองต่อไปครับ เกี่ยวกับมีส่วนร่วมในเกมบุก เช่น แอสซิสต์ให้กักโป ผมพยายามคิดให้ไวกว่าแนวรับ อ่านเกมว่าคนอื่นจะเคลื่อนยังไง กองหลังชอบบีบ เลยรู้ว่าจะมีพื้นที่ด้านหลังหรือด้านข้าง ผมดึงเขามาแล้วรู้ว่าโกดี้อยู่ตรงนั้น เขายอดเยี่ยมเวลาล็อกเข้าเท้าขวา ประตูนั้นคือความแตกต่าง ผมดีใจแทนเขาด้วยครับ เกี่ยวกับความประทับใจแรกในพรีเมียร์ลีก นี่คือความฝัน ผมฝันเสมอว่าจะได้เล่นที่นี่ ทุกนาทีคือความสุข สนามมหัศจรรย์ แฟนๆ กระตุ้นเราแม้ตอนเสมอ สอง ต่อ สอง จนผมอยากลงไปอยู่ในกลุ่มแฟนๆ เลย แต่นี่แค่เกมแรก เรายังต้องทำอีกมากเพื่อไปถึงเป้าหมาย
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ